ฮะเพราะป้าหมวยเสียสละไงคะ อืมขอบคุณค่ะ
ป้าหมวยไม่กินหรอ
จะอุ่นไหมจะได้กินกับ
ป้าหมวยไม่กินหรอ
เออ
ป้าก็กินนู่นกับข้าวเต็มเลยกิน
ขอบคุณค่ะป้าหมวย ป้าหมวย
ขอบคุณค่ะ
ป้าห
หมวย
เออเก่งมากเด็กๆลวกปากครับลวกปาก
ลวกปาก
วันนี้เด็กๆมาไหว้พระกัน300กราบใช่ไหมคะโอ้โห
แล้วสวบว่าสวบเนื้อสัตว์
300กราบแล้วป้าหมวยก็เลย
สัตว์เลยเหรอ
ทำข้าวต้มข้าวไรซ์เบอร์รี่ใส่ไข่ให้เด็กๆทาน ขอบคุณป้าหมวยเจริญปณิธาน ป้าหมวยเป็นศิษย์พี่ของเรารู้เปล่า
ศิษย์พี่นะจ๊ะ
ศิษย์พี่นาจา
ทำไมเราไม่เคยคิดเออ
จนดักหนูอัน
หาชื่อมาหาชื่อมา
ชื่อ
หาชื่อ
ดักหนูแข็งแล้ว
ฮะ
กาบกาบ
อ่า หาชื่อใช่ไหม
หาชื่อ อยากเป็นท่านผู้เฒ่าน้ำใสอ่ะ
อยากเป็นท่านผู้เฒ่าน้ำใสอ่ะหนูอยากเป็นเหมือนท่านผู้เฒ่าน้ำใสเหรอโอเคโบนัสอ่ะ
อยากเป็นไข่ต้ม หนูอยาก
อ่ะโบนัสล่ะ
หนูอยากเป็นพระโพธิสัตว์
อยากเป็นพระโพธิสัตว์อ่ะเฟเดล่ะ
หมายผู้บรรยาย
อยากเป็นผู้บรรยายอยากเป็นเจียงซือ
หนูอยากเป็นเซียนเด็ก
เสียงถงเหรอ เออ เออเอออ่ะพี่ตะไคร้อยากเป็น
เซียนหู
เดี๋ยวพี่ตะไคร้อยากเป็นอะไร
เซียนผม
เซียนโซซื่อ
เรียนชวนซือโอเค อนุโมทนาบุญด้วย
หมายถึงว่าพระโพธิสัตว์ อนุศาสตร์นะคะ
อ๋อพระโพธิสัตว์อนุศาสตร์คือ
อ๋อหนูอยากเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมอ่ะ
อ๋ออยากเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิม <laughs> ทุกคนเป็นพระโพธิสัตว์ได้เนาะ อืม อร่อยไหมครับ อร่อยอ๋อสตรอเบอรี่นมข้นค่ะ
我要变好看，要变好看，化身萝莉少女为我点个赞。我要变好看，再变好看，让你对我超级无敌最喜欢。我要变好看，变超好看，再去找帅哥哥打个山。可是变好看真的超级难，减肥时总还会偷懒。第一次。